ประกันมรดกเพื่อหัวหน้าครอบครัวกรมธรรม์สามัญประจำบ้านนะครับผมสวัสดีทุกท่านวันนี้เจอผู้จัดการอาจาก FWD ครับประกันตัวนี้ครับผมทุกท่านซื้อหนึ่งได้ห้าคุ้มมากๆนะคุ้มที่หนึ่งนะทุกท่านนะคุ้มที่หนึ่งคือคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีไม่หายใจทุกกรณีเสียถ้าวันหนึ่งครอบหัวหน้าครอบครัวนะครับทุกท่านเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคภัยไข้เจ็บแบบรุนแรงร้ายแรงนะทุกท่านก็จะมอบเงินตรงนี้หนึ่งล้านบาทให้กับคนข้างหลังครอบครัวหรือนะฮะลูกและภรรยาท่านใดก็ได้นะทุกท่านนะตามที่เราได้ใส่เรื่องของผู้รับผลประโยชน์ไว้กรณีที่สองครับทุกท่านนะป่วยเป็นหนึ่งในสี่สิบห้าโรคร้ายแรงนะหนึ่งในสี่สิบห้าโรคร้ายแรงรับเงินก้อนค่าตกใจ แปดแสนบาทนะทุกท่านนะค่าตกใจ แปดแสนบาทกรณีที่สามทุกท่านครับกรณีที่สามป่วยเป็นหนึ่งในห้าโรคร้ายแรงก่อนรับเงินก้อนหนึ่งก่อนแล้วป่วยเป็นหนึ่งในสี่สิบห้าโรคร้ายแรงนะอีกก้อนหนึ่งนะครับรับเงินสองก้อนก้อนแรก หนึ่งแสนหกหมื่น บาทก้อนที่สองคือ หกแสนสี่หมื่น บาทรวมกันแล้วได้ แปดแสน บาทเหมือนเดิมเหมือนกับกรณีที่สองอะไรเกิดก่อนรับอันนั้นไปก่อนเลยนะผมเนาะกรณีที่สี่ทุกท่านครับผมเนาะทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเขาบอกว่าถ้าการจากไปมีค่าเป็นศูนย์แต่ถ้าพิการเป็นไงทุกท่านติดลบวันนี้ไม่ต้องกังวลทุกท่านถ้าทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงมีเงินก้อน แปดแสน บาทไหลมาให้ทุกท่านนะเอาไปใช้ชีวิตเอาไปดำรงชีพนะทุกท่านเนาะนะครับผมเนาะสุดท้ายไม่เสียชีวิตไม่ป่วยโรคร้ายแรงนะผมไม่ทุพพลภาพด้วยไม่พิการด้วยนะผมรับเงินก้อนคืนไป สองแสน บาทตอนอายุเก้าสิบปีนะตอนอายุเก้าสิบปีรับเงินคืนไปเท่ากับว่าประกันตัวนี้ทุกท่านครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกท่านจะได้เงินอยู่ดีเงินก้อนโตอยู่ดีเสียชีวิตก็ได้นะป่วยพิการก็ได้นะครับทุกท่านนะหรือไม่ป่วยไม่อะไรเลยทุกท่านครับอยู่ครบอายุเก้าสิบก็ได้เงินคืนไปนะทุกท่านทุกท่านได้เปรียบนะทุกท่านได้เปรียบแล้วทุกท่านได้ประโยชน์เต็มๆจากประกันตัวนี้นะครับผมเนาะประกันตัวนี้นะครับประกันมรดกเพื่อหัวหน้าครอบครัวนะเบี้ยนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยวันละ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับทุกท่านสนใจทักหาอาร์ตได้เลยนะอาร์ตจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมทุกท่านครับนะทักหาอาร์ตเข้ามาได้เลยผ่านทาง inbox หรือท่านใดอยากจะโทรหาอาร์ตก็ได้นะผมนะอาร์ตได้ใส่เบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์แล้วนะครับทุกท่านโทรหาอาร์ตกันเข้ามาเยอะๆครับมาวางแผนกันครับผมประกันมรดกเพื่อหัวหน้าครอบครัวประกันสามัญประจำบ้านที่ทุกบ้านต้องมีนะครับผม